เชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนรวมกันแสดงออกถึงความเป็นหนึ่งเดียวของความรักชาติรักแผ่นดินและส่งกำลังใจให้กับน้องๆหารฐานที่อยู่หน้าแนวด้วยการร้องเพลงชาติซึ่งเป็นเพลงประจำแผ่นดินของเราประเทศไทยรวมเลือดเลื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชา ไททุกส่วนอยู่ำลำรงคง,งไว้ได้ทั้งมวลด้วยเทรอกน้ม้รักสมังที่<ไ>ให้นิรักสงบแต่ถึงลบไม่ขาดเอกาจะไม่ให้ใครคงคีสละเลือดทุกอย่าเป็นชาติ โย่ขอบคุณครับ